ตอนนี้อยู่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ จะพามาชมงาน ซึ่งมีงานประจำเลย วันนี้ต้องมาเพราะเป็นงานโดราเอมอน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาช่วงที่เขาไม่ได้มีการแสดงนะครับ เพราะว่ามืดแล้ว
ที่เดินผ่านไปผ่านมาเนาะแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เนาะ
มันก็มีงานอื่นด้วยนะครับ เป็น character อื่นด้วย การ์ตูนเรื่องอื่นๆ มีกิจกรรม ลูกโป่งม่อน อันนี้คือการ์ตูนโดราเอมอนครบทั้งเซตนะครับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ผมจริงอยากได้นะ น่าจะมีแพ็กเกจแบบเป็นกล่องโฟมมาซะหน่อยเนาะ พีซีเกต
หนังสือโดราเอมอน
อันนี้แถมของเล่นด้วยอ่ะ
อืมของแถมโรงหนังอันนี้ซื้อ
เออ ของแถมโรงหนังอ่ะ
ซื้อในไอ้นี่ได้ เยอะแยะเลย
Doraemon ตอนที่ศูนย์ กำเนิดโดเรม่อนนะครับ เรามีภาคภาษาญี่ปุ่นแล้วว่า
จริงจังเลยน่ารัก
ใช่ ของขายมีนิดเดียวนะครับ เรานึกว่าจะเยอะซะอีกอ่ะ อืม จานแบบน่ารักอ่ะ ถ้าที่บ้านจานไม่เยอะคงเอา น้ำยาล้างจานนี่ถูกดีอ่ะ ชิ้นสี่ชิ้นร้อย โดนแน่เลย มีเซตโดเรมี่ด้วยอ่ะ จานน่ารักอ่ะ นี่คือที่เราเล็งจะมาเอานะครับ มันน่ารักตรงที่จับเนี่ยแหละ น่ารักเนาะ คือใช้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> เขามีฉากให้ถ่ายรูปนะ ฉากให้ถ่ายรูปนะครับ ฉากถ่ายรูปต่างๆนะครับ มีโดเรมี่ด้วย
ได้
อ่า
พับอันนี้ก่อน อันนี้ยัง โอเคอ่ะอันที่สอง อ่ะพับอันนี้ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวนะอีกเลย ใช่ไหมคะพับลงมาเลยค่ะ แล้วก็หันอีกด้านหนึ่งจะเป็นขั้นตอนที่สอง
อ่าอันนี้ทำได้แล้ว เรียบร้อย
ค่ะอันที่สองค่ะแล้วก็ ส่วนฝั่งนี้ก็พับมาอีกครึ่งหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็พับเข้าหากัน ค่ะแล้วก็เอาฝั่งนี้ค่ะ สอดเข้ามาตรง
นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ใส่ตะเกียบได้เลย อันนี้เอากลับบ้านได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ สุดท้ายเราปิดจ็อบที่ของอย่างเดียวนะครับ ก็คือการ์ตูนโดราเอมอนตอนที่ศูนย์กำเนิดโดราเอมอนในหลายๆแบบนะครับ ซึ่งก็คือมีภาคญี่ปุ่นแล้วก็เอาภาคไทยไปด้วยจะได้มีคู่กันพอดี ก็ตัดสินใจไม่ซื้ออะไรเลย ซื้อแค่นี้พอ ประหยัดเงินบ้าง โอเค เดี๋ยวมีงานหน้าพาไปอีกนะครับ บาย